สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วิชาหน้าที่พลเมืองชั้นป.5 เราจะมาเรียนหน่วยที่1กันนะคะ เรื่องคุณค่าความเป็นไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทไทยค่ะ เป้าหมายในการเรียนในวันนี้คือ ครูอยากให้นักเรียนเห็นคุณค่าความเป็นไทย และปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทไทยค่ะ ค่ะนักเรียนลองสังเกตบทสนทนาระหว่างบุคคลต่อไปนี้นะคะ แล้วนักเรียนลองคิดว่านักเรียนชอบใคร ผู้ชายบอกว่าผิวเธอสวยจัง ส่วนผู้หญิงบอกว่าทำไมเธออ้วนจัง ถ้าเป็นเรา เราชอบคำถามไหนคะ เราชอบคนไหนคะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนลองดูว่าเพื่อนสองคนนี้พูดกับเรายังไง แล้วนักเรียนอยากคุยกับใครคะ เพื่อนคนแรกบอกว่า กินขนมด้วยกันไหม ฉันเอามาเผื่อเธอด้วยนะ ส่วนเพื่อนอีกคนนึงบอกว่า พ่อฉันรวยมากรู้ไหม ให้เงินใช้วันละพันน่ะ โอ๊ย ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรดี นักเรียนคิดว่านักเรียนอยากคุยกับใครต่อคะ ถ้านักเรียนอยู่บ้านอยู่กับคุณแม่ แล้วคุณแม่บอกว่า ถ้าคุณแม่บอกว่าไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ และถ้าคุณแม่บอกว่าไปอาบน้ำได้แล้วนะจ๊ะ นักเรียนชอบประโยคไหน การสนทนาหรือการพูดคุยมีความสำคัญต่อเรามาก ดังคำกล่าวที่ว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโท หมายความว่าถ้าเราพูดดี มีศิลปะในการพูด ย่อมมีคนชอบคบค้าสมาคม การติดต่อสื่อสารใดๆ การขอความร่วมมือก็จะสำเร็จโดยง่ายนะคะ มารยาทในการพูดมีดังนี้ค่ะ 1. พูดเรื่องที่มีความสนใจร่วมกัน 2. ไม่พูดเรื่องตนเองมากเกินไป ฟังอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง 3. ไม่พูดจาโอ้อวดเกินจริง 4. พูดตรงประเด็น อาจคุยเล่นเพื่อคลายเครียดบ้าง 5. เคารพความคิดเห็นผู้อื่น ไม่บังคับให้ผู้อื่นเชื่อตนนะคะ ต่อไปเป็นมารยาทในการยืนนะคะ การยืนก็มีความสำคัญค่ะ การยืนแบบธรรมดานะคะ ส้นเท้าชิดกัน ปลายอาจจะแยกเล็กน้อยนะคะ ยืดอก ตัวตรง ตามองตรง ไม่ทำหลังค่อมนะคะ มารยาทในการยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ จะต้องตัวตรง เท้าชิด อาจจะก้มตัวหรือว่าก้มหน้าเล็กน้อยนะคะ ประสานมือไว้ข้างหน้า ไม่ยืนค้ำศีรษะผู้ใหญ่นะคะ ไม่จ้องหน้าผู้ใหญ่ด้วยค่ะ มารยาทในการเดิน การเดินแบบธรรมดานะคะ จะไม่เรียงหน้ากระดานนะคะ เพราะว่ามันจะกีดขวางทางเดินผู้อื่น ไม่เดินช้าหรือเร็วเกินไป และไม่เดินก้มหน้านะคะ เดินตัวตรงมองไปข้างหน้านะคะ มารยาทในการเดินกับผู้ใหญ่นะคะ จะต้องเดินเยื้องไปด้านหลัง หรือว่าเยื้องไปด้านข้างค่ะ ถ้านำทางนะคะ ให้เอียงตัวไปหาท่านเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เก็บมือให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ต่อไปเป็นมารยาทในการเดินสวนทางนะคะ ถ้าเดินสวนทางกับเพื่อน หรือเดินสวนทางกับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ ก็ควรจะเดินชิดซ้ายหรือว่าเยื้องไปทางซ้ายมือนะคะ เวลาสวนกันนะคะ มารยาทในการเดิน ถ้าเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ เราควรจะก้มตัวลง ค่อยๆเดินผ่านไปนะคะ การเดินสวนทางกับผู้ใหญ่ เราจะต้องชิดด้านข้างนะคะ และควรจะให้ท่านไปก่อนค่ะ การเดินผ่านผู้ใหญ่กรณีที่ผู้ใหญ่นั่งนะคะ เราก็ควรจะคลานเข่านะคะ หรืออาจจะเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นก็จะดีมากนะคะ อันนี้คือลักษณะของการคลานเข่านะคะ หรือว่าเดินเข่านะคะ มารยาทในการนั่ง การนั่งแบบธรรมดานะคะ นั่งหลังตรง ถ้ามีเก้าอี้ มีพนักพิงก็ให้เอนหลังพิงพองาม ไม่กระดิกเท้านะคะ และไม่นั่งไขว่ห้างนะคะ ผู้หญิงเนี่ยควรจะนั่งเข่าชิดกันนะคะ การนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ ให้นั่งหลังตรงนะคะ อาจจะน้อมตัวลงเล็กน้อย แต่ไม่ใช่หลังค่อมนะคะ ประสานมือไว้ข้างหน้า ตั้งใจฟัง ควรจะก้มหน้าลงเล็กน้อย และไม่ควรจ้องหน้าท่านตลอดเวลาค่ะ นี่ก็เป็นมารยาทของคนไทยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ เป็นลักษณะเฉพาะของคนไทยนะคะ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะ เราควรจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทดี มารยาทดีนะคะ ย่อมเป็นที่รักและเคารพนับถือจากผู้อื่น ชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้า เพราะจะมีคนนิยมชมชอบ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขค่ะ